สมการนี้บอกเราว่าเราควรจะหาเอเลี่ยนเจอแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ สมการนี้คือ Drake's equation ที่ถูกคิดค้นโดยนักวิทยาศาสตร์แฟรงค์เดรกเพื่อคำนวณว่าโอกาสที่เราจะเจอเอเลี่ยนมันคือเท่าไหร่ ซึ่งเขาไล่ลำดับจากตัวแปรที่เรามั่นใจที่สุดไปตัวแปรที่เรารู้น้อยที่สุด ตัว n ตัวนี้ก็คือจำนวนของเอเลี่ยนที่เราควรจะค้นพบแล้วในวันนี้ ตัวแปรชุดแรกเกี่ยวข้องกับจำนวนดาวเคราะห์ที่สามารถมีเอเลี่ยนอยู่ได้ เริ่มจากตัวนี้ซึ่งคือจำนวนดาวที่เกิดขึ้นทุกปีในกาแล็กซีของเรา คูณด้วยจำนวนของดาวพวกนั้นที่มีดาวเคราะห์ คูณด้วยจำนวนของดาวเคราะห์พวกนั้นที่สามารถมีชีวิตเกิดขึ้นได้ ซึ่งตัวเลขสองตัวแรกเรารู้ค่อนข้างดี เรารู้ว่าอัตราการเกิดขึ้นของดาวใหม่ในกาแล็กซีของเราคือประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม ดาวทุกปี และเรารู้ว่าในดาวพวกนั้นมีดาวเคราะห์เกือบทุกอันเลย สัดส่วนของดาวเคราะห์พวกนั้นที่ชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้ เราก็พอเดาได้ จากระยะทางระหว่างดาวเคราะห์อันนั้นกับดาวที่มันโคจร ถ้ามันใกล้เกินไปพื้นผิวของดาวเคราะห์นั้นก็จะร้อนเกินไปกว่าที่ชีวิตจะเกิดขึ้นได้ หรือถ้ามันไกลเกินไปมันก็จะหนาวเกินไป ตัวแปรชุดต่อไปคือตัวแปรที่เราไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ตัวแปรแรกก็คือโอกาสที่ในดาวเคราะห์พวกนั้นมันจะมีชีวิตเกิดขึ้นมาจริงๆ ตัวแปรนี้พูดถึงกระบวนการของ abiogenesis ซึ่งคือการที่สสารที่ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตเลย กลายมาเป็นส่วนประกอบของชีวิตได้ ซึ่งกระบวนการนี้เราเคยเห็นรอบเดียวในจักรวาล ซึ่งก็คือบนโลก และเราก็ไม่มีหลักฐานด้วยว่ากระบวนการนี้ได้เกิดขึ้นหลายรอบบนโลก ซึ่งทำให้เราคิดว่าค่านี้อาจจะเป็นค่าที่ต่ำซึ่งอาจจะทำให้เราคิดว่าโอกาสอันนี้มันค่อนข้างต่ำแต่ก็มีบางคนที่บอกว่าตั้งแต่โลกของเราเย็นตัวพอที่ชีวิตจะเกิดขึ้นได้ มันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวกว่าสิ่งมีชีวิตอันแรกจะเกิดขึ้นมา ซึ่งอาจจะแปลว่าค่านี้มันสูงก็ได้ ตัวแปรต่อมาก็คือ ในดาวเคราะห์ที่มีชีวิตเกิดขึ้น โอกาสที่ชีวิตพวกนั้นจะกลายพันธุ์มาเป็นชีวิตที่ฉลาดเหมือนกับมนุษย์ กระบวนการนี้เราก็เคยเห็นครั้งเดียวบนโลก และมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานกว่ามนุษย์จะฉลาดได้ ต่อมาก็คือโอกาสที่ชีวิตที่ฉลาดอันนี้จะปล่อยสัญญาณออกมาในอวกาศที่เราสามารถตรวจจับได้ สัญญาณในที่นี้ไม่ได้แค่สัญญาณที่เอเลี่ยนพวกนี้ตั้งใจส่งนะครับ แต่มันรวมไปถึงสัญญาณที่เผลอหลุดออกมาจากดาวเคราะห์ด้วย อย่างเช่นพวกคลื่น radio wave ที่เราใช้สื่อสารกัน ที่เผลอหลุดออกไปในอวกาศบ้าง ตัวแปรนี้ถือว่าเดาได้ยากมากๆ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าในเอเลี่ยนที่เกิดขึ้นมา เขาจะต้องสื่อสารระยะไกลหรือเปล่า หรือว่าถ้าเขาต้องสื่อสารเขาจะใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือเปล่า หรือจะมีวิธีอื่นในการสื่อสาร และสุดท้ายตัวที่น่าจะเดายากที่สุดเลยก็คือ เวลาที่เอเลี่ยนพวกนี้จะมีชีวิตอยู่เพื่อส่งสัญญาณออกมาได้ ซึ่งตัวแปรนี้เราแทบจะเดาไม่ได้เลยว่ามันคือเท่าไหร่ เราอาจจะกลับมามองที่มนุษย์เราเองว่าเราคิดว่าสายพันธุ์ของเราจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ แต่คำตอบก็ยังไม่แน่นอน อาจจะเป็นพันเป็นหมื่นหรือเป็นแสนปีก็ได้ ใน paper แรกของเดรกตอนที่เขาเขียนสมการนี้ขึ้นมา เขาได้เดาว่าจำนวนของเอเลี่ยนที่เราควรจะมองเห็นได้ในตอนนี้ อยู่ที่ระหว่าง พัน กับ ร้อย ล้านสายพันธุ์ ซึ่งแน่นอนเป็น range ที่กว้างมากๆ และปัจจุบันก็มีคนทำการคำนวณนี้เรื่อยๆ โดยที่คำตอบของเขามี range ตั้งแต่เกือบศูนย์ไปถึงหลายพันล้านเลยก็ได้ สุดท้ายแล้วสมการนี้ก็ไม่ได้บอกอะไรเท่าไหร่ มันแค่เป็นวิธีหนึ่งที่เราสามารถคิดถึงการกลายพันธุ์ของพวกเอเลี่ยนพวกนี้ได้ ถ้าใครมีเวลาว่างก็ลองเอาไปคำนวณได้นะครับ